สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวไพ่นะคะไพ่เซตข้างหลังพี่นี่แหละค่ะก็คือไพ่ Muse นะคะไพ่ Muse นี่อาจจะเป็นไพ่ที่น้องๆหลายคนก็อาจจะซื้อมาสะสมกันแล้วนะคะคือแต่ว่าพี่กระติ๊บเนี่ยก็ได้มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มาสะสมนะคะจากวันนี้ไปนะคะก็จะคิดว่าน่าจะเริ่มรีวิวไพ่ทีนี้การรีวิวไพ่เนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่พี่สะสมดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีไพ่เก่าไพ่ใหม่สลับสับเปลี่ยนกันนะคะถ้าบางครั้งรีวิวไพ่เก่าก็หวังว่าคงไม่ว่ากันนะคะอันนี้เพิ่งเปิดกล่องเลยนะคะเพิ่งเปิดกล่องเลยไพ่มูสพี่เพิ่งฉีกเมื่อกี้นี้เองฉีกยากเหมือนกันกระดาษถือว่าซีลหนาอยู่คือตัวกล่องถือว่าค่อนข้างจะหนาแน่นดีนะคะค่อนข้างจะหนาแน่นดีก็นะเขาเขียนหน้าปกไว้ว่านะคะก็มีเป็นเจ็ดสิบแปด card พร้อมกับมี guidebook อันนี้กล่องก็จะเป็นลักษณะนี้เปิดออกมานะคะหน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้ข้างในสวยสดงดงามดีนะคะคือดูพร้อมกันเลยพี่กระติ๊บก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเพิ่งฉีกเนี่ยแหละก็มี guidebook guidebook เขาก็สวยสดงดงามนะคะก็น่าจะมีหลายภาษาตามสไตล์ของไพ่ยิปซีนะคะก็มีเขียนความหมายไว้ด้วยนะคะก็มีเขียนความหมายไว้ด้วยดังนั้นเนี่ยในระยะหลังๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า guidebook เขาก็จะทำสวยงามกันแบบนี้คือดูเป็นเล่มเล่มหนึ่งเลยนะคะอันนี้ไกด์ก็จะมีความหนาประมาณหนึ่งทีนี้เรามาดูไพ่กัน เรามาดูไพ่กัน เอ่อเพราะในกล่องเนี่ยเขาจะไม่ได้ซีลพลาสติกนะคะคือแบบหมายถึงอาจจะเป็นเพราะว่าไพ่เนี่ยอยู่ในกล่องดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เขาจึงไม่ได้ซีลพลาสติกต่อนะคะเอ่อก็จะเป็นแบบติดกระดาษเอาไว้อย่างนี้นะคะเราก็ ฉีกแล้วก็ดูกันเลยเนาะ โอเคเราดูกันเลยนะคะดูทีละใบกันเลยเดี๋ยวพี่กระติ๊บขอเข้าไปใกล้กล้องนิดนึงเออจะน้องๆจะได้เห็นชัดๆนะคะเดี๋ยวพี่กระติ๊บก็ต้องขอใส่แว่นด้วยเพราะว่าไม่ใส่แว่นเดี๋ยวมองอะไรพร่ามัวนะคะ โอเคนี่เป็นไพ่ The Fool นะคะ หน้าตาน่ารักดีนะก็คือแบบออกเดินทางนะคะ อ่ะต่อมาด้วยไพ่ The Magician ดูไม่ยากเนี่ยคือดูไม่ยากนะคะน้องๆก็สามารถใช้ดูกันได้อุ้ย M The High Priestess สวยนะ The High Priestess สวยทีเดียวเชียวนะคะ อ่ะมาต่อที่ Empress นะคะ Empress ก็โอเคสวยอยู่นะคะใช้ได้ในเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบอันนี้ Emperor ก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่นะเดี๋ยวน้องๆมองไม่เห็นอันนี้ Emperor นะคะ Hierophant นะคะ The Lover Chariot นะคะ มีม้าอยู่ข้างล่างนะคะ สื่อให้เห็นถึงการเดินทาง แล้วก็มา Strength นะคะ นี่นั่งบนหัวสิงเลยก็สวยดีเหมือนกันนะคะ มาต่อที่ Hermit นะคะ ในในตำราอันอื่นเขาจะใช้เป็นตะเกียงใช่ไหม อันนี้เป็นแสงอาทิตย์นะคะ เป็นพระอาทิตย์เนาะ อันนี้ The Wheel of Fortune พี่ก็เห็นน้องพร้อมกันกับน้องนี่แหละ เป็นเพราะพี่เปิดปุ๊บ พี่พี่ในในคือทีแรกพี่คิดว่าพี่จะนั่งดูเอง แต่นี่เรียนมาก็แบบเออรีวิวไปเลยแล้วดูพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นไพ่ จัตตินะคะ Hanged Man นะคะ แล้วก็มาต่อด้วยไพ่ Death นะคะ เห็นมีแมลงอยู่ตรงนี้นึกถึงหนังสมัยก่อนนะคะ The Silence of the Lamb นะคะ อันนี้ไพ่ Temperance นะคะ Devil หมายเลขสิบห้าละ Devil นะคะ แล้วก็ไพ่ Tower นะคะ มาต่อกันค่ะ The Star อุ้ยสวยสดงดงามนะคะ The Moon อันนี้ก็ก็สื่อใช้ได้อยู่ The Moon The Moon นะคะ เอ่ออันนี้ The Sun The Sun นะคะเอ่อ แล้วก็ เข้าใจว่าอันนี้เป็น Judgment นั่นแหละ แต่เขาไม่ได้เขียน เขาไม่ได้เขียนเป็น Judgment เขาเขียนเป็น Awake นะคะ ก็หมายถึงการตื่นอะไรอย่างนั้นนะ ถ้าในความเข้าใจของพี่ อันนี้ก็คือ The World แล้วก็มีคำว่า Cosmos ด้วยนะคะ เอ่อ มาถึงไพ่ อืม วิธีนี้เนี่ย เราต้องมาดูกันละ เป็นเพราะว่า เอ่อ ไพ่ไม้ถ้วยดาบเหรียญเนี่ย ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเขาก็ไม่ได้เขียนเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นไม้ถ้วยดาบเหรียญนะคะ คือดังนั้นเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง ตรงที่แบบเวลาน้องๆ ถ้าเกิดน้องๆไปดูเนี่ย น้องๆต้องแยกแยกกลุ่มนะคะ ต้องแยกกลุ่มเอาเอง คือเรียกง่ายๆ แต่ถ้าเกิดจะให้ง่ายก็คือดูในในตรง ในตรงสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยแหละ ใน guidebook เขาเนี่ย เขาจะบอกว่าอันไหนเป็นไพ่ไม้ อันไหนเป็นไพ่ถ้วย อันไหนเป็นไพ่ดาบ แล้วก็ไพ่เหรียญ คือ guidebook ของเขาก็ชื่อ The Muse Tarot นะคะ แล้วก็บอกว่า เอ่อ Chris Ann ข้างล่าง ทีนี้ก็เปิดเข้าไปดูใน guidebook เขาเนี่ย พี่ก็ได้ทำการดูว่า โอเค อย่างไพ่หนึ่ง เอ่อ ไพ่ The Fool จนถึง จนถึงแบบว่า The World เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอะไรผิดแปลกหรอก เป็นเพราะว่าเขามีสัญลักษณ์ เอ้ย ไม่ใช่ เขามีแบบไพ่เขียนไว้ให้เลยว่าเป็นอะไร แต่ทีนี้พอตอนไพ่เล็กเนี่ย ที่แยกเป็นสี่กลุ่มเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า พอพี่ไปดูว่า เอ่อ ในไพ่สี่กลุ่มที่เขาแยกออกมา มันจะมี เอ่อ Voice Inspiration Emotion แล้วก็ Material อะไรอย่างนี้ คือทีนี้ถ้าเกิดว่าในท่านใดที่แบบไม่ค่อยคุ้นอันเนี้ยจะจะรู้สึกว่าค่อนข้างยาก ถามว่าพี่คุ้นไหมพี่ก็ไม่คุ้น แต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยก็จะพอแบบสื่ออะไรได้บ้างนะคะ ไอ้ที่แบบสื่อแล้วรู้ว่าง่ายสุดเลยเนี่ยก็คือ material ซึ่งก็คือไพ่เหรียญ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะพูดไพ่เหรียญให้พี่ก็จะโชว์ภาพไพ่เหรียญให้น้องๆดูก่อนละกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเหรียญก็คือเรียกง่ายๆ material คือไพ่เหรียญนะคะ อันนี้ก็โชว์หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า อ๋อขอโทษค่ะ มันมีแสงเนาะ หกนะคะ เห็นเนาะ แต่กี้เจ็ดแล้วนี่แปด เก้า สิบนะคะ อันนี้เป็นสิบเหรียญนะประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นไพ่นะคะ มหาดเล็ก อัศวิน ราชินี แล้วก็ราชา ส่วนราชาเนี่ยเขาจะทำเป็นรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ก็ประมาณแบบว่า เขาก็จะเขียนว่า Muse of Material แต่ก็ เอ่อไม่ได้เขียนว่าเป็น King เป็น Queen เอ่อเขาไม่ได้เขียนว่าเป็น King นะคะ แต่ว่าตอน Queen เนี่ยเขาเขียน Queen เนี่ยเขาเขียน แต่ว่าพอ King เนี่ยเขาไม่ได้เขียน เขาก็จะเขียนว่าเป็น Muse of Material เขียนประมาณแค่นี้นะคะ ก็ ก็ขอให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่า material นะคะ ก็คือไพ่ ถ้าเกิดว่า material ก็ขอให้รู้ว่าเป็นไพ่เหรียญนะคะ ทีนี้มาในกลุ่มของ emotion กลุ่มของ emotion พี่ก็ ทำความเข้าใจโดยตัวพี่เองมันได้ว่าน่าจะเป็นกลุ่มของไพ่ เอ่อ เป็นกลุ่มของไพ่ถ้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยมหาดเล็ก มีปลาหมึกเชียว เอ่อ อัศวิน ราชินี แล้วก็ราชา ส่วนราชาเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็น Muse of Emotion นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของไพ่ถ้วย ทีนี้เรามาต่อกันที่ เอ่อ ในกลุ่มของสองกลุ่มเนี้ยทีแรกแบบสองกลุ่มนั้นนะพี่ไม่งง แต่สองกลุ่มเนี้ยพี่ก็นิ่งคิดแป๊บหนึ่งว่าคืออะไร แล้วก็เลยแบบ เออไปดูไปดูพอเขาไม่เขียนปุ๊บเนี่ยเราต้องไปอ่านในความหมายไพ่ พอไปอ่านในความหมายไพ่ก็มองดูเอาว่า voice เนี่ยน่าจะเป็นดาบนะคะ ก็นี่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็มาต่อด้วยมหาดเล็ก อัศวิน ราชินี แล้วก็ ราชานะคะ อันนี้ก็เป็น Muse of Voice นะคะ ก็น่าจะเป็นราชาดาบนะคะ อันนี้มาต่อชุดสุดท้ายก็คือ Inspiration นะคะ ก็คือน่าจะเป็นไพ่ไม้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เก้า เก้า นะคะ แล้วก็มาต่อด้วย สิบ นะคะ สิบ แล้วก็เป็น มหาดเล็ก อัศวิน ราชินี แล้วก็ราชา ราชาก็จะเป็น เขาก็จะเขียนว่าเป็น Muse of Inspiration นะคะ ก็จะเป็นราชานะคะ ก็จะครบแล้วนะคะ ทั้ง เอ่อ เจ็ดสิบแปด ใบของไพ่มูสนะคะ ดังนั้นไพ่มูสนะคะ ที่ พี่จะบอกก็คือว่า เอ่อ กล่อง กล่อง กล่องค่อนข้างจะแข็งแรงสวยงามนะคะ กล่องแข็งแรงสวยงาม ไกด์บุ๊กก็ ก็ทำได้สวยงาม แต่ทีนี้ก็คือว่าถ้าเกิดในคนที่เพิ่งหัดเรียนไพ่เนี่ย แล้วมาใช้ในกลุ่มมูสเนี่ย จะงงนะคะ ตรงที่แบบว่า inspiration voice อะไร emotion อะไรอย่างเงี้ย แต่ emotion กับ เอิ่ม พวก material เนี่ย ทุกท่านก็น่าจะรู้ว่าเป็น เป็นถ้วยกับเหรียญ ส่วน voice เนี่ย อุปมาได้ว่าเป็น เป็นไพ่ดาบนะคะ เป็นเพราะว่าไพ่ดาบเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารก็เลยจะเป็น voice นะคะ ทีนี้ถามบอกว่ากรีดง่ายไหม หน้าไพ่ลื่นดีพอสมควรเลยค่ะ ถือว่ากรีดง่ายสบาย ดังนั้นปัญหาหลักๆก็คือว่าน้องๆที่ใช้ไพ่มูสเนี่ยต้องจำหน้าไพ่ให้ได้ในกลุ่มของไม้ถ้วยดาบเหรียญ เป็นเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีสัญลักษณ์ไม้ถ้วยดาบเหรียญให้มองนะคะ เขาจะเป็นสัญลักษณ์ที่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่า สื่อ สื่อเป็นสัตว์สัญลักษณ์ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย อย่างพวกไพ่ดาบอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นนกอะไรอย่างเงี้ย เป็นนกอะไรอย่างเงี้ย ให้น้องๆรู้กันเองอะ ว่าง่ายๆว่าแบบเป็นนก เป็นผีเสื้อ เป็นอะไรอย่างนั้น แต่ในนี้มีผีเสื้อหรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจ ยัง ยังไม่ได้ดูรายละเอียด ต้องบอกเลยว่าเปิดพร้อมกันนะคะ คือเรียกพี่เปิดกล่องไปแล้วก็อัดไปเลยนะคะ ก็ อย่างที่บอก คือไพ่สวย ไพ่สวย กรีดง่าย กล่องเกลิ่งอะไรอย่างเงี้ย แพ็กเกจจิ้งดีทีเดียวนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครชอบสะสมสะสมได้ ทีนี้ใครใช้ดูใช้ดูได้ไหม ถ้าแม่นความหมายไพ่แม่นเป๊ะเวอร์ใช้ดูได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่แม่นแล้วมีความรู้สึกว่าเราต้องอาศัย อาศัยภาพในการสื่อการอ่านเนี่ย ก็อย่าเพิ่งใช้ คนที่ใช้หนึ่งก็คือแม่นความหมายแล้วสองก็คือว่าต้องจดจำด้วยว่าหน้าไพ่อันเนี้ยคืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราแม่นความหมายอยู่แล้วคิดว่าไม่ยาก คือเป็นเพราะว่าเราก็จะรู้แค่ว่าโอเค voice เป็นดาบ พอเราเห็นขึ้น voice ปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องแบบเขาเรียกว่าทำการลำเลียงในหัวว่าไพ่ดาบเนี่ยมีความหมายอะไรบ้าง แล้วก็ลงที่ voice นะคะเอ่อ inspiration ก็คือไพ่ไม้เราก็เอาลงไป เอาความหมายลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครใช้ดูจากรูปภาพก็อ่านเป็น oracle ได้นะคะ ก็สื่อสารได้ดีพอสมควร แต่พอดีพี่กระติ๊บใช้อ่านเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอ่านเป็นเขาเรียกว่าอ่านเป็นอ่านเป็นในลักษณะของการถอดดาวถอดราศีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องประมวลผลในหัวกันนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ใครที่แบบชอบไพ่ในลักษณะสไตล์ modern แบบนี้นะคะ ก็สามารถซื้อหากันไปดูได้นะคะ ก็ราคา ราคาประมาณเกือบพัน ราคาประมาณเกือบพัน ถ้าเกิดแบบมีจัดโปรโมชั่นลดอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยไปหาซื้อหากันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบปิ๊งมากอยากซื้อเป็นเจ้าของก็ลุยเลยค่ะ ราคาเก้าร้อยนิดๆนะคะ ราคาเก้าร้อยนิดๆอันนี้คือราคาเต็ม แต่ถ้าเกิดช่วงนี้นะคะ ด้วยความที่ว่ามีสถานการณ์โควิดเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ก็จัดโปรบ่อยน้องๆก็ดูช่วงโปรที่เหมาะสมแล้วก็ไปจัดซื้อหามาดูหรือเอามาเก็บสะสมกันก็ได้นะคะเอาละค่ะก็จบไพ่การรีวิวนะคะ อาจจะรีวิวไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ เป็นเพราะว่าแบบพอเจอ inspiration <laughs> mood เออแล้วก็ voice แล้วก็อะไรปุ๊บนิ่งอึ้งไปนิดนึง เลยแบบไปนั่งค้นตรงนั้นนะคะเอาละค่ะถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ